โอ้ย เอาไปไหนแล้วติเอ้ยทำอะไรเนี่ยพี่เกต
ดูเซนิสึนี่อ้าว
ดูเซนนิสึอะไรอะ
แบบอะไรไม่รู้อ่ะบวชไปแล้วกัน
เลือกเลือกที่เหรอ เฮ้ยฉันอยากแบบหนาว
มันคือแมปอะไรเนี่ยอยู่ๆก็ชวนมาเล่น
อ่ามีคนแนะนำมานะจริงๆฉันอ่านชื่อไม่ออกอะเนี่ยภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
Guesty.
อะไรครับเนี่ย
นั่นแหละครับเนี่ย
ไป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 
มีบทอีกด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ ต้องมีโหมดด้วยเหรอไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือโหมดอะไรอ่ะ
Player เลือกบอทเลือกฝั่งผู้ร้ายเป็น เป็นบอทหรือเป็น player ดี
Player bot เอาแค่ Player แล้วกัน Player Player ดิต้องเล่นกับคนจะได้สนุก
เอา player เหรอ โอเคโอเคได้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  player แล้ว
ไปไปไป
ฉันฉันติ๊ก player แล้ว
เฮ้ยแล้วใครติ๊กบอทเป็นต้องสองคนเนี่ยหึ
มาหูอุ๊ยอะไรอะใครปั่นจักรยานมา คุณเชฟ
เขากำลังทำอาหารอยู่ <laughs> They still
อู้
study ดิ ต้องเป็น study เหรอ stupid เฉยเลย
<laughs>
จนจนถึงตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครจะทำอะไรนะ
Eliminate Guard อะ ใช่ปะ
เอ้ย โอ้โหเป็นสับภาพอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเขาทุบตุ่มอะไรเข้า
เฮ้ย เฮ้ย มาซะ เป็นภาพยนตร์
อ้ายไม่ ทุกคนวาร์ปโอ้ยรถชนเลย
ตูมรถชน
โอ้โห โอ้โห
ตอนนี้เมือง Roblox นี้เละแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ยมี Roblox เลยโคตรเท่ แล้วไงต่อ
Survival ไง Survival
Survival อ่า
โอ๊ยฉันโผล่มาเจอประตูสีม่วง โหมืด
มีมีดด้วยอ่ะมีดเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มืดตึบ นี่เราต้องหากุญแจ
นี้ green key มาหากุญแจอ่ะ
เปิดไม่ได้เหรอห้องนี้เอาเปิดได้ฉันเจอกุญแจสีเหลืองแหละ
ใช้คีย์การ์ด อุ้ยตกใจนึกว่าผี
เอ้ย
คนนี่ว่ะ
โอ้ย มีเจอคนรู้จักด้วย
เฮ้ย เจอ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 เหรียญ
โอ้ย
อุ้ยเจอกุญแจแดงเจอกุญแจแดง
กุญแจสีเหลือง
คลิก
ฉันตามหากุญแจสีเหลือง
อุ้ยนี่ไงห้องเปิดกุญแจแดงอยู่นี่นี่เราเปิดกุญแจสีแดงเรียบร้อยเราเจออะไรเนี่ย
เอาแล้วพี่เกดเจอกุญแจเปิด
เราเจอ สมุดสีชมพูกับ อันนี้คืออะไรอะเรดิโอเหรอ camera camera มาก่อนแล้วกัน
เฮ้ยกุญแจสีเหลืองอุ้ยอุ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ประหลาด
ตรงตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ใส่กุญแจสีฟ้ามีกุญแจสีฟ้าปะ
ไม่มีฉันมีแต่สีเหลืองอ่ะ
อุ้ย นั่นปะอุ้ยนั่นไงตรงไงตัวตัวนั้นอยู่ตรงตรงตรงหน้าโถงทางเดินอะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันเจออะไรก็ไม่รู้ตามหลังมาใช่อันที่นายบอกปะ
เฮ้ยเจอกุญแจ ใช่กุญแจสีม่วงอยู่ชั้นบนนะอันนี้กุญแจสีเหลืองเฮ้ยตรงนี้ใช้สีกุญแจสีเหลือง
ใช่ ไหนไหน อยู่อยู่ชั้นไหน
ชั้นบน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 
ขึ้นบนไดมา
ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสอง
เอ้ยนี่
ไหนวะไหน
ตรงนี้ใช้กุญแจสีม่วงนี่นี่ตรงนี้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 ห้อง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 ตรงนู้นห้องตรงนู้นห้องตรงนู้นตรงนู้น
นี่เหรอนี่เหรอ ตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนี้ใช้กุญแจม่วงเฮ้ยตรงนี้ใช้กุญแจเฮ้ยตรงนี้มีกุญแจฟ้ากับกุญแจชมพูมาเก็บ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 
อ้าว แป๊บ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 ฉันเจอกุญแจสีแดงด้วยนี่
อ้าว กุญแจแดงไม่ต้องใช้แล้ว
เอาเหรอ โอเค
เอ้ยนี่มันกุญแจอะไรกุญแจส้มเปล่า
ส้มเหรอ ทำไม <laughs> ฉันมองเป็นสีแดงนี้
เดี๋ยวนะ
เก็บไงอะ
ถ้าเราเปิดกุญแจสีเหลืองหรือกุญแจสีม่วงได้ก็คือเราเราสามารถทะลุมาสองห้องได้เลยดูดิ
เออจริงด้วย
มานี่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 กันมานี่กันมานี่กัน
เอาไปทางนู้นเหรอ
นี่กุญแจสีฟ้ากุญแจสีฟ้ากุญแจสีฟ้า
เก็บกุญแจสีฟ้าเหรอ
เหมือนเห็นอยู่นะว่าอยู่ห้องชั้นล่างอะ
โอเค เออ แวบแวบอยู่
ว่ามันต้องใช้อยู่อะ
แวบแวบ
เอ้ยผีอยู่กลางกลางนั่นเลยอะตรงโถงอะทำอะไรของเขาอะ
ไหน เอ้ย เขาทำอะไรอะ เป็นผีที่แต่งตัวอลังการมาก
เห็นแบบแบบอะเมื่อกี้
อ้าว พี่เกตไปไหนแล้วลงไปข้างล่างเหรอ อ๋อ นี่ไง
ใช่นี่ไงกุญแจสีฟ้าใช้ห้องนี้ห้องนี้
ได้เลยได้เลย I'm here
ไปเลย
Blue key yeah
อันนี้อะไรอะแบตเตอรี่เก็บมาแล้วทำอะไร
ต้องเอา
อ้าว ไม่ใช่
อะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ย หนี หนีเอ้ยเอ้ย
เออ
ช่วยด้วย ติดกับดัก ติดกับดักอือ
ตายแล้วอะ
เรียบร้อย ฉันโดนกระซวกเรียบร้อย
ตายแล้วอะ แล้วมันกลับไปดูตรงไหนอะ
อ่ะ
Watch เหรอ
พี่เกต
อ๋อนี่ไง
ฮัลโหล เออ เมื่อกี้ฉันติดกับดักอะมันมีกับดักด้วยนะ
อ้าว
อุ้ย
จบแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลย
จบอย่างไวเลย
โคตรเก่งเลยอะ
เมื่อกี้มันเนี่ยมันเป็นทางตันอะ
เขาเสียบได้หมดทุกคนเลย
พอมันเป็นทางตันแล้วเราก็หนีไม่ได้อะ
เออ
ก็คิดว่าผีไม่เล่นเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงโถงทางเดินตรงไอ้เนี่ยตรงสระน้ำตรงกลาง
อ๋อ เออ เห็นอยู่เหมือนกัน นี่ แล้วตังค์ที่เราเก็บมานี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ไปเราต่อไปสี่วิ นั่นดิน่าจะซื้อมีดเปล่าซื้อมีดซื้อตัวอะไรเงี้ย
นั่นสิ เออ
อุ้ยมีเก้า chapter เหรอ
ใช่เขามีมีเก้า
อุ้ยเราอยากเล่น chapter เจ็ดอะสวย
เจ็ดหรอเจ็ดได้เลย ต้นคริสต์มาสหรือเปล่านั่นอะ
มาเราเข้าใจวิธีเล่นแล้วมารอบนี้เราจะตั้งใจตั้งใจเล่น
อย่างไร <laughs>
รอย infection เล่นยากจัดๆเลย
Infection แปลว่าอะไรอ่ะ
บอกเลยนะ ติดเชื้อไงติดเชื้อ
อ๋อติดเชื้อ
ใช่เล่นโคตรยากอะบอกเลย
ตายแล้ว
What's wrong, Buddy?
แล้วรอด ยังไงเนี่ย
I can't seem to get along with the neighbors' kids.
Why, what's wrong?
เกิดอะไรขึ้น
They're just very different to me. I can't see us ever getting along.
อืม
<laughs> โอ
Bobby, do you see this
้
เด็กน้อยโดนบูลลี่
pizza?
Yeah, it's a pineapple and pepperoni pizza.
เออ สงสารน้อง อย่าไปแกล้งน้องเลย
Now listen here, Bobby. There are many different ingredients that come together to make a pizza. But each and every single ingredient is
เป็นสับปะรดแบบเป็นลูกเลย นะ โคตรเท่
<laughs> กินทั้งลูกไปเลยสิคะ
อ้าว
โอ้พรีเกตเราไม่ได้เกิดที่เดียวกันเหรอ
เราไม่ได้เกิดที่เดียวกันเพราะว่า
เพราะว่า
ว่าเราซี่โครงออกไปแล้ว
ฮะ คืออะไร
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยเนี่ยตอนนี้
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เออเออเออ
ไปดู ทุกคนตามเรามา เฮ้ยทำไมฉันมีโอ้ฉันเพิ่งเห็นว่า อ๋อฉันใช้การ์ด ต้องใช้การ์ด
อีก
การ์ดอะไรวะ
สามวิ ปู้ปู้ปู้
อย่าบอกนะว่าพี่เกตนายเป็นคนติดเชื้อ
ฮ่าฮ่ามาแล้ว มาแล้วกด
เฮ้ยมันต้องหาการ์ดมาเปิดประตูแล้วไม่มีการ์ดเลยสักใบ
อ้าว
แย่แล้วทำไงดี
เราเรามากับดักไปแล้วเหรอ
ว้าย ตัว นั่นพี่เกตเหรอ
เอาสักคนหนึ่งต้องสักคนหนึ่งแล้วแหละ
โอ้โอ้โอ้ชนประตูไม่ อย่า help me
ตอนนี้แหละห้องนี้แหละมันตันตันต้องโดนแล้วแหละสักคนหนึ่งเอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า
นี่อีกคนหนึ่ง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 
ไปแล้ว
มา
ประตูไหนแล้วเนี่ย สีแดง สีส้ม
เรียบร้อย
สีขาว
ตอนนี้มี
สีอะไรสีน้ำเงิน
ผีดิบเต็มไปหมดเลย นี่วางกับดักไว้นี่
โอ้ยไม่ อย่ามาทางนี้
ผีดิบ
โอ้ยติด
ผีดิบ
เอา
ซอมบี้
เอากลายเป็น โอ้ย แขนขาดด้วย น่ากลัว ไม่ เหลือกี่คนเนี่ย เอาเฮ้ย
อ้าว
เกมเร็วเกมเร็ว
จบไวเกิน <laughs> เกมเร็ว <laughs> โคตรเร็วเลย
เกมเร็ว
บอกแล้ว Infection มันเล่นยากแป๊บเดียวมันก็จบแล้ว
เออ เดินสวนกันหน่อยก็ติดแล้ว <laughs> อู้
Wait,
อ้าวนี่เราโหวตอะไรมา
what's this yacht doing over here?
เมื่อกี้ไม่ได้โหวต
ไม่รู้มันขึ้นอะไรมา แต่ฉันไม่ได้โหวตอันนี้โอ้ย
ไม่ได้ดูโหวต
ฉันกำลังวิ่งอยู่
อะไรอ่ะ
I don't think the motorboat has any gas left either, so we have no choice but to get on.
อืม
เรากำลังจะไปขึ้นเรือ
คิดว่าเราจะใช้เรือนี้หนีใช่แล้ว
นั่นสินะ
No, but I can try.
แต่ว่า
เออ
ยกมันไม่ขึ้นเออแล้วก็มีใครสลบไปไม่รู้อ้าวม่วง
ตัวหนัก โอ้ ตัวม่วงแล้วเหรอ
ทำไมฉันเป็นธานอสอย่างเงี้ย
I'm not
<laughs>
ว่านายน่ะ
sure.
กินมันม่วงเข้าไปยังไงล่ะ
โอ้
I think it's due to a mixture of excess ultraviolet radiation and the purple solution he was trapped.
นายน่ะ ต้องไปหา Infinity Stone เพื่อ ที่จะมาทำลายล้าง
โอ้ my god
คนครึ่งจักรวาล
เรื่องใหญ่มากคือไอใหญ่เลย
มั่วแหละ อะไรมั่ว
ไอใหญ่เลย ตรวจหน่อยไหม
อายุโอเค
อายุโอเค นี่ยังบอกว่าโอเคอยู่เหรอ ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
เอ้ย
Yes,
ฉัน
I should be fine.
สบายดี แต่ว่าฉันจะตายแล้ว
โอ้ my god
It's time I come clean. There is a timer on Papa's head.
นี่แหละ ได้เวลา ที่เราจะรวบรวม Infinity Stone
And you don't want to find out what happens when it hits zero.
ไปเลย คุณเชฟ นี่แหละ เราจะเริ่มจากศูนย์ What time อ้าว Survival อ้าว
มันอย่างนั้นเลยนะ อู้
แล้วตกลงนี้มันบทอะไรอ่ะ <laughs> มันคือหมวดอะไร
นั่นน่ะสิมันแต่ว่าเราน่าจะอยู่บนเรือกันแหละนะพี่เกตนะ
เขาบอกว่าเนื้อเรื่องน่าเศร้า
จริงเหรอ
<laughs> มีคนบอกว่าเนื้อเรื่องน่าเศร้าอ่ะ
โอ้โหน้ำตาไหลแล้วหนึ่ง ไม่เห็นมีเลย
เราไม่เห็นจะเศร้าเลย
นายเรามาอาบแดดกันไหม
เรา
<laughs> อุ๊ย
เรารู้สึกว่ามันเป็น
เจอกระดาษอะไรอ่ะ
แนวซูเปอร์ฮีโร่มากเลยไอ้ตรงนี้ใช้กุญแจฟ้า
เออ
กุญแจฟ้าเพื่อเข้าไอ้ห้องเนี้ย เข้าไปข้างในเรือ อืม
อ๋อ เปิดได้ยังอะ
ก็คือ
อุ้ย
ยังไม่ได้เลยต้องหา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวร้ายมันมาแล้วพี่เกตเขาถือมีดมาเตรียมเสียบเราแล้ว
อยู่บนเครื่องบินเหรอ?
โอ้ my god ฉันเข้าอุ้ยฉันเจอกุญแจสีฟ้า
ไม่ใช่นี่
ฉันเจอแล้วว้าย
ไขเลยไขเข้าเลย
ว้ายอย่ามาทางนี้ อย่ามา no no เขาวางกับดักด้วย เขาวางกับดักด้วย กุญแจ กุญแจเอาไปไขตรงไหนนี่ นี่ไง
ประตู ประตูสักประตูหนึ่งอะ มันไขได้หมดเลย
ฉันฉันขายแล้ว ฉันขายแล้ว
อุ๊ย มันตาม มันตาม ตาม มันตาม มันตาม มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้วน่ะ
อุ้ยเจอใครอะ
มันตามมาแล้วประตูเปิดไม่ได้นะ
ให้เอาของกินให้เขาเหรอ
เปิดประตูไม่ได้นี่
เปิดประตูไม่ได้เลยนี่
ทำไมเปิดประตูไม่ได้อะ
ประตูไหน
ไขประตูไหนไปเนี่ย โอเค
มาอยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นล่างเลย
โอ้ มาแล้ว
Potato
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
พี่เกตมาทำอาหารเร็ว
ตรงนี้ไม่ดี ทำอะไรล่ะ
มันเขาให้ทำอาหารด้วย
มันกำลังจะมาแล้วน่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่แล้ว คุณทหาร
คุณอาหารเราต้องเอาของกินมาให้อะต้อง
คุณทหารช่วยหน่อย เฮ้ยนี่ไง
เอาของกินไปให้เขา
ต้องเอา โค้กซีโร่ เฮ้ย กุญแจเหลือง
ไหน
ใช้ทำอะไรไม่รู้
อุ้ยแจม่วง แจเหลืองอยู่ข้างล่างพี่เกตแจเหลืองลงไปข้างล่างใช่ป่ะ
นั่นมันกุญแจส้มเปล่า เฮ้ย นี่ไง ไป กุญแจเหลือง เฮ้ย คนนี้กุญแจแดง
แบบปะปามปรำปัมปัม
กุญแจแดงไปไหนอะ
อยู่แถวนี้ละมั้ง
โอ้
เฮ้ยนี่กุญแจแดงทางนี้ ทางนี้
ไหน
นี่ทางนี้อีกทางหนึ่งลงมาที่เดิม
ไหน ๆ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 
วิ่งมาทางนี้เร็ว Come on baby
เปิดเปิด เปิด เปิด เปิดเปิด
เปิดเปิด
เปิดเปิด เปิด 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 นี่อะไรอะ
ห้องนอนเจอ
ที่ดูดซ่วม
ฉันเจอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่าย
ๆเฮ้ย ๆ ช่วยด้วย Help
ถ่ายเหรอ ถ่าย ถ่ายไงอะกด
Help
E กด E โอ๊ย
Help
โอ๊ย
Help
เฮ้ย มันมันทำอะไรได้ด้วย
Help Help
กด E กด
Help
E เหรอ
Help me Help me
I I can
Help me
I can วิ่ง
Help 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 me
<laughs> ทำไมมันถ่ายอะไรไม่ได้เลย
Help Help
no battle เอ้า โอ้โอ้โอ้เออเออ
Help me อ้าว เรียบร้อย
เอ้า ฉันพยายามจะใช้กล้องอ่ะ
ตายตายไปแล้ว
แต่มันถ่ายไม่ได้
กล้องจุลทรรศน์
เอ้ย กล้องถ่ายจิตวิญญาณไงพี่เกตอ้าวเฮ้ย มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนมารอเราที่จุดเกิดใหม่แล้วหนึ่ง พี่เกตสู้ๆ
ไปเลย
ถือสีดูดซ่วมด้วยนะ
ไปเลย มันต้องเข้าห้องน้ำอะแต่ว่าเข้าไม่ได้อะ
อุ้ยข้างล่างมีคนอยู่พี่เกตลงลงไปให้เขาช่วยเร็ว
<chuckles> จะเอาให้ได้เลยนะ จะเอาให้ได้เลยนะเฮ้ย
<laughs> เขามุ่งมั่นมากพี่เกต
เอา เอา
<laughs> เราจะจ้าเอกันอยู่ตรงนี้เหรอ
เอา เอาไงมันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดไม่ได้ เออ
<laughs>
เราจะเอาก็ต้องวิ่งวนอะ มาดิ
อุ้ย ข้างล่างเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้พี่เกตอะ
มา มา กระบองไม้ไผ่
ไหน ไหนไหนสโกะ
เนซึโก้ถือกระบองไม้ไผ่ด้วย นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ข้างๆเซนิสึอะ
ข้างๆเซนอิซึไหนนี่ หาเซนอิซึไม่
ถือกระบองไม้ไผ่ด้วย
อ๋อ <laughs> โอ้ โอ้ ตายแล้ว เนซึโกะถือกระบองไม้ไผ่เฉยอุ้ยโหวตเหรอ อุ๊
วิ่ง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแป๊กแป๊ก
ตีดาบ ตีดาบ Excalibur เปล่าเนี่ย อะไรอะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs> เสียงน่ารักมากเลย เฮ้ย อะไรนี่
โอ้
นี่มัน อะไรอะ
ไม่มี dialogue
เอา
ในขณะเดียวกัน
เฮ้ย
เรากำลังดูหนังผีกันอยู่เหรอหรือว่าไง
<laughs> ไม่รู้สินะ เราแอบอยู่หรือเปล่า
We need to get out here right now คือเราต้องไปเราต้องหนีไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ใช่ หนี
อะไรอ่ะไม่มี dialogue เลยเหรอ
นั่นสิ เออ
เศร้าอ่ะกุญแจเหลืองอ่ะ
เออ เอ้ยฉันโผล่มาตรงประตูคุณประตูกุญแจเหลืองเลยเนี่ย
อุตส่าห์รอ นี่นี่มันตรงไหนอ่ะ
พี่เกตนายได้กุญแจเหลืองเหรอ
ใช่ใช่แล้วกุญแจเหลือง
เออ ฉันอยู่ตรงหน้าบันได หาบันได
นี่ไงเจอแล้ว
เร็ว เออนั่นน่ะแย่แย่แย่
เจอแล้วเจอแล้ว Yellow key อันนี้ใช้กุญแจ pink
Pink คือ Blackpink in your area
นี่ใช้กุญแจ blue
ใช้ที่ตัดเหรอ พิซซ่า ที่ตัดพิซซ่าเหรอ
ไอเนี่ยมีคนมีกุญแจ blue อยู่อะ
ไหน
แต่ว่าเขาอยู่ไหนไม่รู้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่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 
เฮ้ย เฮ้ยไปเร็วขึ้นบันไดหนี โอ้ my god
ตรงนี้กุญแจเขียว
กุญแจเขียว
ตรงนี้กุญแจแดง
แดง นี่ทางลงแล้ว
กระตุกจิตกระชากใจ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
นี่ไง
ที่ทำพิซซ่า
กุญแจแดงเฮ้ยมันลงมาแล้วแล้วคือโดนไล่อีกแล้วเหรอ
ไหน ไม่นะ
ถามจริง
คนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ถามจริงๆ
เอาแล้วฉันขึ้นบันไดก่อนแล้วฉันยังไม่เจออะไรเลยตอนนี้
โอเคโอเคโอเครอด รอดจำได้ว่ากุญแจแดงนี่มันอยู่ชั้นบนหรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่ โอ้ยจะเก็บกุญแจได้อยู่แล้วเชียว
นี้เป็น กุญแจส้มกุญแจส้มอยู่ชั้นแรกเหรอมั้งขอลองดูก่อน
ฮึบเดี๋ยวก่อนนะ วนวน
เฮ้ย
วน โอ้โห เขาตามฉันอย่างไม่หยุดหย่อนเลย พี่เกต
เฮ้ยเฮ้ยพาไปที่อื่นได้ไหม
อ่ะ พี่เกตอยู่ไหนอะเฮ้ยโอ้ย พี่เกตอ้าวโอ้ทางนั้นมันตันเด้อน่ะเฮ้ย
มาแล้ว รู้สึกว่ากุญแจส้มมันจะอยู่ชั้นล่างหรือเปล่าใช่เปล่า
เขาไม่เห็นเรา เขาไม่เห็นฉัน เอ่อ คุณแจส้มเหรอเมื่อเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่
กุญแจส้มอยู่ชั้น ประตูกุญแจส้มอะ
เฮ้ย แจส้ม
เนี่ย
ตอนนี้ฉันหาแล้วไม่เจอเลยอุ๊เนี่ยพี่เกตไขกุญแจได้แล้ว
ไป เฮ้ยได้กล้องถ่ายรูป Pick up
ใช่ใช่เอาไปถ่าย
ตรงนี้ใช้ Pink Key Card
โอ้โอ้ยโอ้ยเขาอยู่กับฉัน
ตรงนี้ใช้ Orange Key Card
บุคคลที่หาอะไรยังไม่เจอเลยค่ะตอนนี้
ตรงนี้ใช้ไว้คีย์การ์ด อ๋อ จะถ่ายรูปมันต้องมีแบตแบตด้วย
เอาเหรอ ความรู้ใหม่
ใช่
เฮ้ย เออ ฉันเหมือนเจอกุญแจม่วงนะ
เนี่ย
แต่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ
อันนี้มีกุญแจชมพูอ่ะเอ้ย
ไหน
นี่เปิดได้ปะเนี่ยคนนี้มีกุญแจชมพูอยู่
ไม่ได้ เออ ฉันเห็นอยู่แวบๆหายไปไหนแล้วอะ
เขาถืออยู่เมื่อกี้
เอาเหรอ ชมพูอยู่ไหน อ๋อนี่ไง พาไปหาประตูสีชมพู
ประตูชมพูอยู่ไหนอะจำไม่ได้แล้วอะ
เออ อยู่ข้างล่างหรือเปล่านี้ เฮ้ย พิงทางนี้ทางนี้
อะไรไม่รู้แหละตอนเนี้ย
ทางนี้ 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 ทางนี้เร็ว อ่าเยี่ยม
ตอนนี้คือเก็บเหรียญเต็มเลยเก็บเหรียญแบบมันมันมือมากเฮ้ย
กา ฉัน
กำลังเก็บเหรียญอยู่เลย
เก็บ อ้าว เฮ้ย โดนไล่ล่าเหรอ
อย่าพึ่ง
อุ้ย อุ้ย
ใช้เร็วนะใช้เร็ว
อุ้ย อุ้ยเขามาไล่ฉันแทนแล้ว โอ้ my god โอ้ my god กาย <laughs> ไปแล้วจ้าหนีจ้า
เอ้ยพี่ฟ้าได้ไว้คีย์การ์ดเหรอไว้คีย์การ์ดอยู่ชั้นล่างเฮ้ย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 โอ้โหเราวิ่งมาเจอกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
ใช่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  เยอะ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 
มันอยู่ชั้นล่างอ่ะไว้คีย์การ์ดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ห้องห้องทำพิซซ่า เอาแหละ ฉันมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า ฉันเปิดประตูได้แล้วจ้า ชีส ได้ชีส ชีสเอาไปทำอะไร อุ้ยตกใจ
ไม่รู้แต่เก็บมาก่อนแล้วกัน
ตกใจเพื่อน
เฮ้ยก้มได้ปะก้มได้ปะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้ยก้มไม่ได้แต่วางกับดักไปแล้วตรงนั้นมุดไม่ได้นะ
เอา เอา
ชีสทำอะไรได้ชีสทำอะไรได้ต้องใส่พิซซ่าแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยัง
ชีสทำอะไรนะ เราทำอาหารอีกเหรอในเวลาเช่นนี้
เราเหลือเวลาห้านาทีนะเราเหลือเวลาห้านาทีแล้วนะพี่ฟ้าถ้าเราไม่รีบทำตอนนี้เราจะไม่ทันเร็วนะครับ
เราควร ต้องจัดจานแล้วครับ
จัดอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> กินชีสเปล่าๆไปเลยแล้วกัน จะไปไหนดีอะ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ตันตรงนี้ตันอย่าอย่ามาตรงนี้มันตัน
ตานิก โอ้โอ้ตายแล้ว เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอ้าวแล้วเปิดประตูเข้าไปได้เฉยเลยอ้าวเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย อุ้ย แบตเตอรี่อยู่นั่น
เรียบร้อย
แบตเตอรี่อยู่ในห้องที่เขาเปิดเมื่อกี้นาย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบ
ติ
เนซูบู
โอ้
เนซูบู
อันนี้
เนซูบู
อันนี้ก็ทันจิสุ
เนซูบู
<laughs> ทัน ทันติสุใช่ป่ะ มันต้องออกเสียงไงนี่
เคียวโกคุเอา
โอ้ ดูเหมือนว่าจะจบตาแล้วนะ
เฮ้ยร่วง ร่วง
เอาล่ะ พวกเรา พี่เกต
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ อ้าว พี่เกตอยู่ไหน
ไหน
นี่ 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 ฉันอยู่นี่
ไปได้เวลาที่เรา
ที่เราจะต้อง
ได้เวลาพอสมควร
ใช่
ที่เราจะต้องจากกันไปนี่ให้ดูซิกแพคของหมูป่า
นี่ โอ้โห สุดยอด
มันชื่ออะไรนะ
อ่า ไอ อิโนสุเกะ ไม่ ป้ายมันเขียนว่า
อีไม่ใช่อิโนคุระ
<laughs>
ไปบ๊ายบายครับทุกคน
โอเค บายบายจ้า
อิโนคุระ
กู้
อิโนคามิคุระ
ฉันออกละ ไหนประตูอยู่ไหนเนี่ย